ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เลื่อนมาเจอคลิปนี้ก็เข้ามารับชมรับฟังแนวทางสู้สัญจรกำแพงเพชรสำหรับงวดนี้นะครับ ก็มีชุด 3 ตัวบนเด่นนะครับ แล้วก็จะเป็นเลขของอาจารย์เลขเทวดานะครับ ชุดพิเศษนะครับคำเตือนก็เป็นแค่การวิเคราะห์เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเท่านั้นนะครับ ไม่มีเจตนาแอบแฝงอย่างใดนะครับ แนวทางชุด 3 ตัวตรงนะครับของสัญจรงวดนี้สำหรับเลขเด็ดของชุดนี้นะครับ ก็ทุกท่านอาจจะได้มีข้อมูลแล้วนะครับนำมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับชมกันเท่านั้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเลขเด่นก็จะมี 48 58 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับชุด 2 ตัว เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีเลขของแอดบุญหรือชุดพิเศษ มีข้อมูลสถิติงวดแรกเข้านะครับงวดนี้อาจจะมาให้ไหมก็เป็นแนวทางนะครับชุดนี้ 3 ตัวก็จะมี 6 4 8 นะครับ 6 5 8 7 4 8 7 5 8 เท่านั้นนะครับ ก็จับคู่ตัวเลขชุดเด่นชนกันนะครับ ลองดูนะครับ2สูตรนะครับ 2 ตัวก็จับหลักร้อยที่ 7 กับ 6 เท่านั้น ถ้าเป็นชุด 2 ตัวก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ 4 มา 8 4 4 8 5 8 8 5 ไม่ชนนะครับ แต่ว่าไปตรงกับเลขของเลขเทวดานะครับสถิตินั้นค่อนข้างเดินดีหลายงวดนะครับ ทีนี้เอาชุดเด่นมาชนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดเต็มของเลขเทวดานะครับงวดที่แล้วก่อนหน้านั้นให้ 87 หรือ 89 ก็เข้านะครับ 73 ก็เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับสถิติย้อนหลังนั้นไม่ได้นำมาเสนอนะครับ แต่พูดตามความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้มีเจตนามาแอบแฝงอย่างอื่นนะครับนำข้อมูลมาแบ่งปันกันเท่านั้นนะครับ อันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ เลขชุดนี้นะครับหวยรัฐบาลชุดนี้นะครับเขียนได้ว่าเลขปฏิทินตามสถิติเลขออกวันจันทร์นะครับ ก็เด่นที่ 7 บนล่าง ถ้าเด่นสุดก็มี 4 มี 6 มี 7 จับคู่ให้ 6 7 7 6 กัน 97 นะครับล่าง เลขแอดชอบก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 97 ก่อนปีใหม่มันเคยออกนะครับ จะมาก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่นะครับ เลข 97 นี้นะครับ นะครับแนวทางชุดนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับมีข้อมูลไม่เยอะนะครับ มีข้อมูลใหม่มานะครับก็ ลองนำมาเสนอ ร้อยพันแปดอาจารย์เลขมันเข้าเพียงแก่ไม่กี่สำนักเท่านั้นนะครับแต่ นำมาดูให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านไปเตรียม ข้อมูล นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางที่แม่นนะครับงวดนี้ของ อาจารย์บุญนะครับก็ วิ่งรูดที่9นะครับงวดที่แล้ววิ่งรูดที่7ก็เข้านะครับ อาจจะมีเด่น91พันล้าน นะครับลองดูว่า91จะมาให้ไหม แต่เข้าตัวกันนะครับงวดที่แล้ว37นะครับงวดนี้ตัวกันมี3 39 49แล้วก็3ตัวมี391นะครับ งวดที่แล้วก็แอดก็ซื้อตัวนี้นะครับ391เหมือนกัน แต่เป็นเลขฝันแต่ไม่เข้าแต่ไปเข้า37ตัวกันนะครับ ครับแนวทางชุดนี้ก็ ลองไปเทียบกับอาจารย์หลายๆสำนักเหมือนกันนะครับลองดู ว่าจะมาในทาง ทิศนี้ไหมครับทางเดียวกันไหม นะครับ มาวิเคราะห์ให้ดูกัน ตรงๆอย่างนี้นะครับไม่มี ข้อมูลไม่มีตัดแต่งเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็น เลขพ่อเลขเด็ดท่านนี้นะครับ ก็งวดที่แล้วก็หลุดนะครับแต่ สองสามงวดที่ผ่านมาแอดมีข้อมูลท่านอยู่แต่ก็เข้านะครับพอตามจริงๆก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วหลุด เข้าคือเลขวิ่งเขานะครับ1เขาให้วิ่ง1กับ6แต่ให้61ไม่เข้านะครับ นะครับเป็นเลข เทวดาให้มานะครับก็ขออนุญาตเบอร์ชื่อเจ้าของ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่แบ่งปันมาให้ก็ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่นำมาเสนอนะครับ งวดที่แล้วนะครับของอาจารย์ท่านนี้ก็ให้วิ่ง7นะครับ ก็เข้านะครับงวดนี้ให้8นะครับเด่นที่8 80 83 85 89อาจจะติด8ไหมนะครับสำหรับเลขบนล่างแนวทางรัฐบาลนะครับสู้สัญจรนะครับ คนที่ตามหาเลขเด็ดชุดนี้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ แนวทางที่ น่าเชื่อถือนะครับ ก็มาดูแนวทางของชุดพิเศษชุดนี้นะครับล่างอย่างเดียว นะครับมีข้อมูลมานะครับ ก็ไม่มีสถิตินะครับเห็นเลข แอดชอบก็เลยนำมาแบ่งปันข้อมูลให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เด่น4นะครับก็มี47 49หรือ46นะครับ46นี้รู้สึกว่าจะเป็นเลขดับนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็กองฉลากไม่มีเลขดับนะครับ ก็ชอบก็จัดไปเลยนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ จะได้มีเงินไปเที่ยวหรือทำบุญกัน มาถึงโค้งสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ แนวทางเลขของ จำไว้นะครับ ก็ งวดที่แล้วก็ จัดไป ฝากไว้เด้องวดที่แล้วเข้านะครับ 45 ตรงๆนะครับ มีข้อมูลมาแค่นี้นะครับ ขออนุญาต เบลอชื่อ เครดิตของเจ้าของให้มานะครับสำหรับงวดนี้ ให้มาแล้วนะครับ ก็จะเด่นที่ 6 นะครับ 6 4 6 5 6 9 นะครับ1ธันวา68 นะครับ งวด เดือนหน้านะครับ เลขจะออก 3 งวดนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ ก็เจอกันในปีหน้านะครับ ก็ปีนี้ ก็ทุกท่านโชคดีนะครับ มีเงินใช้ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กัน ลองดูอาจารย์ที่ให้เลขน้อยๆนะครับ หรือ คลิปสั้นๆของผมนะครับ เป็นแนวทางเนี่ยอีกแนวทางหนึ่งเป็นตัวเลือกนะครับ ให้ทุกท่าน ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ ก็แนวทางนี้ก็ ฝากไว้เป็นในอ้อมอกอ้อมใจ FC นะครับเพื่อ เป็นเลขนำโชค ให้ทุกท่านได้ ไปพิจารณากันดูนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ